น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เป็นคาบที่ 4 นะคะ คาบที่ 4 แล้ว นึกว่าเราจะได้เจอกันในรูปแบบของออนไซต์แล้วใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้นึกว่าจะได้เรียนในรูปแบบของการเรียนการสอนที่โรงเรียน แต่เนื่องจากสถานการณ์ในจังหวัดสงขลาของเรายังไม่นิ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการสอนระบบออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่อง สำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการหาพื้นที่ผิวของพีระมิด คาบที่ 3 เราเรียนการหาปริมาตรแล้วใช่ไหมคะ ส่วนคาบนี้เราเรียนการหา พื้นที่ผิวของพีระมิดนั่นเอง จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับครูดิวจะพาเรามาเรียนเรื่องพื้นที่ผิวของพีระมิด นะครับ พื้นที่ผิวคืออะไร พื้นที่ผิวก็คือพื้นที่ที่ห่อหุ้ม นะครับ รูปพีระมิดอยู่นะครับ ห่อหุ้มพีระมิดอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตรูปพีระมิดที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ แล้วเราจะพิจารณาว่าพื้นที่ผิวมีอะไรบ้าง วิธีการก็คือเราจะต้องลองคลี่รูปพีระมิดออกมาก่อนนะครับ ซึ่งปรากฏว่าถ้าคลี่ออกมาแล้วพีระมิดก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นสี่เหลี่ยม ส่วนนี้ก็คือพื้นที่ที่อยู่ตรงฐาน ถูกไหมครับ แล้วก็จะมีพื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นสามเหลี่ยมอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ด้าน นะครับ ซึ่งสามเหลี่ยมทั้ง 4 ด้านนี้เราเรียกว่าผิวข้าง ที่เรียกว่าผิวข้างเพราะมันอยู่ด้านข้างของพีระมิด นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราจะหาพื้นที่ผิวของพีระมิด นะครับ พื้นที่ผิวของพีระมิด เราก็จะต้องหาจากการนำพื้นที่ฐาน นะครับ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ พื้นที่ฐาน แล้วก็ต้องไปบวกกับพื้นที่ ผิวข้าง ถูกต้องไหมครับ พื้นที่ผิวข้าง แต่ว่าพีระมิด มีผิวข้างด้วยกันทั้งหมด 4 ด้าน เราเลยต้องคูณ 4 เข้าไป นะครับ แล้วพื้นที่ผิวข้างสังเกตดีๆจะเป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนพื้นที่ผิวข้างตรงนี้เป็นเศษ1ส่วน2คูณฐาน คูณสูง ส่วนพื้นที่ฐาน นะครับ แล้วแต่โจทย์บอก ถ้าโจทย์บอกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะต้องเป็นกว้างคูณยาว แต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะต้องเป็นด้านคูณด้าน แต่มีข้อแม้ว่าการที่จะเอา4คูณแบบนี้ พีระมิดนั้นจะต้องเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะด้านทุกด้านของฐานจะยาวเท่ากันจะคิดแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจะไม่สามารถคิดแบบนี้ได้ครับ เพราะด้านทั้ง4ของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ละด้านมันยาวไม่เท่ากัน โดยที่ด้านแต่ละด้านมันจะยาวเป็นคู่ๆถูกไหมครับ ด้านกว้างก็ยาวเท่ากับด้านกว้าง ด้านยาวก็ยาวเท่ากับด้านยาว แต่ในสิ่งที่ครูจะมาสอนวันนี้ ทุกข้อนะครับ เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสหมดเลย นะครับ และในเรื่องนี้สิ่งที่ต้องระวังอีกอันนึงครับ ก็คือการหาพื้นที่ผิวข้างเวลาหาสูง สูงในข้อนี้จะไม่ใช้สูงตรงแบบเดียวกับการหาปริมาตรนะครับ เพราะผิวข้างจะต้องใช้สูงเอียงที่อยู่ตรงนี้ เนื่องจากมันเป็นสามเหลี่ยมที่ประกอบเข้ามานะครับ ตรงนี้เรียกว่าสูงเอียง ส่วนสูงตรงอยู่ตรงนี้เอาไว้หาปริมาตรคนละสูงกันนะครับ ทีนี้ลักษณะของโจทย์เนี่ยบางทีเขาบอกสูงตรงมานะครับ บอกความยาวของฐานมา แต่เขาไม่ได้บอกสูงเอียงมา เทคนิคง่ายๆเลยก็คือเราจะต้องใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสช่วย เพราะถ้าสังเกตดีๆ สูงตรงอยู่ตรงนี้ ลากลงมาหาฐานจะตั้งฉาก ลากมาทางนี้ ลากขึ้นตรงนี้ เกิดเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้ ดังนั้นถ้าเขาให้ด้านนี้มา ด้านนี้มา เราสามารถหาด้านนี้ได้ ถูกต้องไหมครับ หาด้านนี้ได้ แล้วก็เอามาคำนวณ ลองไปดูตัวอย่างกันนะครับ ว่าจะยากง่ายแค่ไหนขออนุญาตลบตรงนี้นะครับ ถ้าเข้าใจว่าพีระมิดคลี่เป็นยังไง ต้องหาพื้นที่ของรูปไหนบ้าง เรื่องนี้ก็ไม่ยากนะครับ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ 16 สูงตรง 15 จงหาความยาวของสูงเอียง แล้วเดี๋ยวครูจะหาพื้นที่ผิวต่อนะครับ แต่ขออภัยไม่ได้พิมพ์โจทย์เข้ามาโจทย์มันพิมพ์ตกไปนะครับ ฐานยาวด้านละ 16 แสดงว่าด้าน A มีความยาว 16 B ก็ต้องมีความยาว 16 ถูกต้องไหมครับ แล้วเขาบอกว่าสูงตรงเป็น 15 แสดงว่า h เป็น 15 ปัญหาของเราก็คือเราไม่ทราบสูงเอียง แต่ถ้าพอขีดแบบนี้ปุ๊บ แน่ มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับ โดยที่ด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งเป็น 15 คือด้านนี้ ด้านนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ทราบไหม ติ๊กตอก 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 ทั้งหมดมันเป็น 16 แต่เวลาลากสูงตรงลงมาตั้งฉากกับฐานมันจะเป็นครึ่งหนึ่งพอดี ทำให้ด้านล่างเหลือ 8 นะครับ และก็ส่งผลให้เราสามารถหาสูงเอียงได้เลย โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเข้ามาช่วย นะครับ เพราะฉะนั้น h เอียงขอแทนเป็นตัว h นะครับ ก็จะหาจาก 15 ยกกำลัง2บวกกับ 8 ยกกำลัง2ถูกต้องไหมครับ 15 กำลัง2เป็น 225 นะครับ 225 8 ยกกำลัง2มีค่าเป็น 64 225 บวก 64 เป็น 289 อันนี้คือค่าของ h กำลัง2ดังนั้น h เดียวจึงเท่ากับ 17 นั่นหมายความว่าสูงเอียงของเรายาว 17 นะครับ ได้สูงเอียงยาว 17 ต่อไปเราก็จะมาหาพื้นที่ผิวข้างกันนะครับ หาพื้นที่ผิวข้างก่อน พื้นที่ผิวข้าง เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้วยกันทั้งหมด 4 รูป โดยพื้นที่ผิวข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมนั้น สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมคือเศษ1ส่วน2คูณฐาน แล้วก็คูณสูง เห็นไหมครับ ที่เหลือแทนค่าครับ 4 ค่าคงที่1ส่วน2ค่าคงที่ ฐานของเราคือ 16 ถูกต้องไหมครับ ฐานคือสิ่งที่อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วสูงของเราคือสูงที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งก็คือค่าสูงเอียงนั่นเองเป็น 17 นะครับ ตรงไหนตัดทอนได้ตัดทอน เสร็จแล้วคิดเลขให้เรียบร้อยครับ เหลือ2คูณ16คูณ17 คูณด้วยความไว พื้นที่ผิวข้างเท่ากับ 544 ตารางเซนติเมตร อันนี้คือพื้นที่ผิวข้างได้มาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะต้องไปหาพื้นที่ผิว เพราะว่าพื้นที่ผิวเกิดจากการนำพื้นที่ผิวข้างบวกพื้นที่ฐาน ถูกไหมครับ คนละประเด็นนะ ดังนั้นครับ พื้นที่ผิว หาจากพื้นที่ฐาน บวกกับ พื้นที่ ผิวข้าง หาจากพื้นที่ผิวข้างนะครับ ซึ่งพื้นที่ฐานสังเกตโจทย์บอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสหาจากด้านคูณด้าน ซึ่งด้านยาว 16 ก็เอา 16คูณ16 16คูณ16 ได้ 256 บวกกับพื้นที่ผิวข้าง ซึ่งหามาแล้วมีค่าเท่ากับ 544 นะครับ ดังนั้น 256 บวก 544 จึงมีค่าเท่ากับ 800 ตารางเซนติเมตรนะครับ และนี่ก็คือพื้นที่ผิว นะครับ นี่ก็คือพื้นที่ผิว สงสัยตรงไหนไหมครับ ต่อมาข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 โจทย์บอกว่า พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เขาบอกมาเลยว่าเป็นฐานจัตุรัส ยาวด้านละ 10 สูงตรง 12 จงหาสูงเอียงก่อนนะครับ แล้วก็หาพื้นที่ผิว แสดงว่าค่า A ของเรามีค่าเป็น 10 ค่า B ก็มีค่าเป็น 10 แล้วก็ค่า h สูงตรงคือ 12 นะครับ จากนั้นเราจะหาพื้นที่ผิวข้าง ปัญหาของเราที่เกิดขึ้นก็คือเราไม่ทราบว่าสูงเอียงเป็นเท่าไหร่ครับ เหมือนเดิมเลยสร้างเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับแล้วก็ใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสเข้ามาช่วย h เป็น 12 แน่นอนครับด้านนี้เท่าไหร่ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากเป็น 5 นะครับซึ่งถ้าใครหลายคนจำได้ถ้าด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งเป็น 12 ด้านหนึ่งเป็น 5 แน่นอนครับด้านตรงข้ามมุมฉากที่เหลือจะเป็น 13 ทันทีนะครับขอไม่แสดงให้เห็นละกันนะเป็น 13 นะครับเพราะฉะนั้นมาเริ่มเลยนะครับ พื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมมีด้วยกันทั้งหมด4รูปก็จะหาจาก4คูณกับเศษ1ส่วน2ใช่ไหมครับคูณฐาน แล้วก็คูณสูงหรือใครจะคูณสูงแล้วก็คูณฐานก็ได้นะครับจากนั้นแทนค่าลงไป4ค่าคงที่ใส่เข้าไป1ส่วน2ค่าคงที่ใส่เข้าไป นะครับฐานเป็น10ส่วนสูงเป็น13อย่าลืมนะครับส่วนสูงที่เราใช้สูงเอียงนะครับไม่ใช่สูงตรง จากนั้นตรงไหนที่ทอนได้ก็ทอนนะครับตัดได้ตัดนะครับ ก็จะเหลือเพียง2คูณ10คูณ13 10คูณ13ได้130นะครับแล้วก็คูณ2เข้าไปจึงมีค่าเป็น260ตารางเซนติเมตรนั่นเองอันนี้คือพื้นที่ผิวข้างทั้ง4ด้านนะครับ ทีนี้เราก็จะมาหาพื้นที่ผิวธรรมดานะครับซึ่งพื้นที่ผิว หาจากพื้นที่ฐาน แล้วก็นำไปบวกกับพื้นที่ผิวข้าง ซึ่งพื้นที่ผิวข้างเราหามาเรียบร้อยนะครับ พื้นที่ฐานโจทย์บอกเป็นฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสและมีความยาวด้านละ10นะครับก็เอา10คูณ10มีค่าเป็น100บวกกับพื้นที่ผิวข้างอีก260นั่นหมายความว่าเราจะได้พื้นที่ผิวเท่ากับ360ตารางเซนติเมตร นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ถ้าจะทำให้ไวนะครับพีทาโกรัสต้องแม่นนะครับแล้วก็หาด้านตรงข้ามมุมฉากให้แบบให้เซียนเลยนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายครับ พื้นที่ฐานรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมามุกเดิมเลยนะครับ ด้านแต่ละด้านยาว18เซนนะครับแสดงว่า A เท่ากับ18แล้วก็ B ก็เท่ากับ18จากนั้นสูงตรงเท่ากับ12แสดงว่า h เท่ากับ12นะครับจงหาสูงเอียง นะครับแล้วก็รวมไปถึงหาพื้นที่ผิวข้างพื้นที่ฐานให้เรียบร้อยนะครับเหมือนเดิมเลยมองเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากครับด้านนี้12ด้านนี้ยาวทั้งหมด18แต่ครึ่งหนึ่งต้องเป็น9นะครับดังนั้นหน้าที่ของเราก็ต้องหาสูงเอียง แต่ว่าข้อนี้หลายคนนะครับเจอตัวเลขแบบนี้ไปไม่คุ้นก็จะพาหาโดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น h กำลัง2ของเราก็คือสูงเอียงกำลัง2นะครับจะเท่ากับ12กำลัง2บวกกับ9กำลัง2นะครับ ซึ่งพบว่า 12 ยกกำลัง2มีค่าเป็น 144 แล้วก็ 9 กำลัง2มีค่าเท่ากับ 81 เมื่อรวมกันเสร็จแล้วจะมีค่าเป็น 225 แต่นั่นคือค่าของ h กำลัง2ดังนั้น h เดียวจึงมีค่าเท่ากับ 15 ซึ่ง h ตัวนี้ก็คือค่าของสูงเอียง ถูกต้องไหมครับ ได้ h เป็น 15 ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาหาพื้นที่ผิวข้างครับ พื้นที่ผิวข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมมีด้วยกันทั้งหมด 4 รูป จึงหาจากสูตร 4 4 ตรงนี้ก็คือ 4 รูปนะครับ คูณกับรูปสามเหลี่ยมหาจากเศษ1ส่วน 2 คูณฐาน คูณสูง ที่เหลือแทนค่าครับ 4 เป็นค่าคงที่ 1ส่วน 2 เป็นค่าคงที่ คูณฐานฐานคือ 18 สูงคือ 15 และที่สำคัญอย่าลืมสูงที่ใช้จะต้องเป็นสูงเอียงนะครับ ห้ามใช้สูงตรง ตรงไหนตัดได้ตัดนะครับ เพื่อความสะดวกในการคำนวณก็จะเหลือเพียง2คูณ18คูณ15 คูณด้วยความรวดเร็วนะครับ พบว่า2คูณ18 15 นั้นมีค่าเท่ากับ 540 นั่นหมายความว่าผิวข้างของเรานะครับ มีพื้นที่ 540 ตารางเซนติเมตร ตามทันไหมครับ จากนั้นยังไม่จบครับ เราจะต้องมาหาพื้นที่ผิวเป็นขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งตะกี้เราคุยกันแล้วว่าพื้นที่ผิวหาจากพื้นที่ฐาน แล้วต้องนำไปบวกกับพื้นที่ผิวข้าง ซึ่งพื้นที่ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยแต่ละด้านยาว 18 เซนติเมตร 18คูณ18 มีค่าเท่ากับ 324 บวกกับพื้นที่ผิวข้างอีก 540 324 บวก 540 มีค่าเท่ากับ 864 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร ตามทันไหมครับ สำหรับใครคนไหนนะครับที่ดูยังไม่เข้าใจสามารถย้อนกลับไปดูได้จนกว่าจะเข้าใจ นักเรียนสามารถดูกี่รอบก็ได้นะครับ ส่วนตรงไหนที่ไม่เข้าใจสามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลย เดี๋ยวครูเข้ามาตอบคำถามให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะ ได้เรียนกันไปแล้ว สูตรการหาพื้นที่ผิวของพีระมิดมีว่า พื้นที่ผิวเท่ากับพื้นที่ฐานบวกกับ พื้นที่ผิวข้างนั่นเองใช่ไหมคะ ก็คือเอาพื้นที่ฐานบวกกับพื้นที่ผิวข้างก็จะออกมาเป็นพื้นที่ผิวของพีระมิด ก่อนจะจบการในวันนี้ครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้า 163 นั่นเองนะคะ หน้า 163 มันเป็นระดับพื้นฐาน ระดับพื้นฐานนี้จะมี 2 ข้อใหญ่นะคะ1ข้อใหญ่จะมี 3 ข้อย่อยนะคะ แล้วก็ 2 ข้อใหญ่จะมีข้อเดียวนะคะ ให้นักเรียนทำมา 4 ข้อทั้งหมดนะคะ ตามในหนังสือเลยนี่ ให้นักเรียนทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปส่งครูนะคะ แต่ก่อนจะถ่ายรูปอย่าลืมเขียนชื่อให้คุณครูก่อนนะคะ คุณครูจะได้เช็คได้ ไม่ตกหล่นนะคะ สำหรับวันนี้ ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย